ณเมืองเซี่ยงไฮ้คริสตศักราช 1930 ในยุคที่เจ้าพ่อครองเมือง ทั้งเมืองเต็มไปด้วยความวุ่นวาย คนเยอะ เพราะหนังเราลงทุน ซากปรักหักพังของการทำลายล้างมีมากมายไปทั่วเมือง และโปรดสังเกตมาดของจับกัง เอ้ย ไม่ใช่ครับ ลูกน้องของเจ้าพ่อ แต่ละคนเข้มๆทั้งนั้น
เยี่ยม พี่เปียวเอาไงดีครับ
มันเหี้ยมซะ กำหนดการทุกอย่างของข้ายังเหมือนเดิม ยิ่งคิดทำให้ข้ายิ่งโกรธ และถ้าข้าโกรธข้าจะต้องเขี่ยดินนี่เขี่ยเหมือนหมาเลยกูโอ้โหเหี้ยมยังไงก็ไม่รู้ แต่หน้ากูเหมือนพีเคเว้ย
พี่ถอดหมวกหน่อย โชว์ความเหี้ยมจากกลางกระบาลของพี่
แวบนี่กว่าที่ข้าจะได้เป็นใหญ่ จนถึงทุกวันนี้นะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยพวกเองก็รู้กันใช่ไหม
รู้ก็ได้ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องค้าของเถื่อนฆ่าคน เรื่องเลวๆบัดซบข้าทำมาหมดแล้วทั้งนั้นเลยฆ่าคนไปยิ้มไปดุมากนะเนี่ยบอกให้รู้ <laughs> โคตรดุเลยกลัวใช่ไหมล่ะเนี่ยอึ้งเลยสิท่ากลัวข้าใช่ไหมล่ะ
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบยิงฉุบ
ยิงฉุบยังยียังยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยิงฉุบยิงฉุบ
มึงแพ้ดีดมากอกกูเลยเร็ว
อ้าวเหรอ อาจอยดีเลยดีเลย
เฮ้ยสนใจกูหน่อย
เฮ้ยหมาที่ไหนมาเห่าอ้าวลูกพี่นี่หว่าดุเชียว
พูดคนเดียวกูอายคนรู้ไหม
เขาฟังมาเป็นร้อยรอบแล้ว
ที่ข้าสะสมบารมีและเป็นผู้มีอิทธิพลมาจนถึงทุกวันนี้ได้เนี่ย
ทำไมเหรอพี่ โอ้ย
ก็เพื่อแก้แค้นตระกูลจางแก้แค้นให้ท่านพ่อของข้าวันนี้จะเป็นวันตายของมัน
อุ้ย เสียงน่ะใช้ได้แต่กลิ่นต้องปรับปรุงนะพี่
ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
กูกลั้นหายใจอยู่
ท่านพ่อของข้าทำงานให้ตระกูลจางด้วยความจงรักภักดีแต่มันไล่พ่อข้าเหมือนหมูเหมือนหมา <laughs> ขำพ่อถูกไล่เหมือนหมาวันนี้จะไปจับลูกสาวของมันและทำลายความรักของมันเพื่อเป็นการแก้แค้นที่สำคัญเราจะไปขโมยสมุนไพรถังเช่าของมันสมุนไพรที่ใครๆเลื่องลือกันว่าจะทำให้ผู้ที่กินเข้าไปแล้วเป็นอมตะแข็งแรงโดเดเราจะแย่งสมบัติล้ำค่าของมันเราจะเอาทุกอย่างของมันมาเป็นของเรา <laughs> ช่วยกูหัวเราะด้วยกูเขิน
อ้าวลืม
ดังๆหน่อย กูชอบเสียงหัวเราะดังๆโอ้บ้าทั้งคณะ StudioFun ภูมิใจเสนอ เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ ให้เสียงภาษาไทยโดย Pantamit ณที่บ้านตระกูลจาง
มีไฟที่คางชายรักชายหลง สู้ข้าไม่ได้มีไฟที่หน้าผากใหญ่โยกโหนกดี อาฝงนี่จะเป็นอะไรจามทั้งวันเลยนะวันนี้ฮะ ฮัชิวพูดปั๊บจามปุ๊บ จามขนาดนี้เชื่อได้เลยมีคนบ่นถึงเจ้าแน่นอนบ่นเยอะด้วยอ่ะใหญ่อ่ะอาหารมื้อนี้อร่อยมากเลยนี่อาห่วงว่าไงอยู่นางเอก เจ้าสายตาสั้นใช่หรือไม่อ๋อนี่เจ้ามียานวิเศษเหรอถึงได้รู้ว่าข้าสายตาสั้นอ่ะ ไม่รู้ได้ไงกินอาหารหมายังไม่รู้ตัวอีกเหรอเนี่ยจานก็จานหมา อร่อยกว่าเพชรดีกรีอีก
ระวังด้วยนี่ผู้บุกรุก ไหนผู้บุกรุก จะอ่อย
โอ้โหแม่งตายง่ายไม่สมศักดิ์ศรีผู้ร้ายเลยนี่แน่นี่แต่กูตัวอย่างกูเนี่ย
มาสิครับตัวทีค่ะตัวทีเอวผิวไหวค่ะ
นี่ โอ้โห อีตุ๊ด อีตุ๊ด เจอใครยิงแม่ง
ไป
นี่
แค่นี้แหละ
อยู่
อาติงเจ้านี่สุดยอดมากเลย
ถ้าฉันก็บอกว่าติงยิงไม่เข้ายอดติงกระดิ่งทอง
ยิงไม่เข้าจริง โอ้กูเชื่อเลย
ต้องเชื่อกูละยิงไม่เข้า <coughs> แต่เลือดออกกูน่ะเหนียวนอกแต่อ่อนใน <coughs> ยิงไม่เข้าแต่เลือดออกได้ก็แล้วกัน <coughs> ใครทำอย่างกูได้บ้าง
ช่วยด้วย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 
พวกปากอีเลย
ใครดูชื่อจิตหมูคะ ที่เหล่ช็อก พี่พีเคมาจัดรายการทีวีเหรอคะวันนี้
ใช่อีขี้เล มาถามว่าใครคือฝงลี่ทายาทคนเดียวของตระกูลจางเธอคือคนไหนบอกข้ามาเดี๋ยวนี้ เนี่ย บอกข้ามา
ฝงลี่คือเพื่อนรักของข้า จ้างให้ข้าก็ไม่บอกไอ้คนหน้าตาดีแต่นิสัยชั่ว
โอ้ซึ้งน้ำใจเพื่อนแท้
เอองั้นใครบอกกูปล่อยตัว
ไม่ต้องคิดหรอกค่ะอีนี่
คิดเลยค่ะอีนี่เลยค่ะ
กูรักเพื่อนนะ เชื่อกูเหอะ
เพื่อนเชื่อมึงแน่นอนว่ามึงรักเพื่อนมากชี้เต็มหน้าเลย เอาละมาดิมาตามเข้ามาแล้วบอกว่าสมุนไพรทางเช่าสมุนไพรมหัศจรรย์อยู่ที่ไหน สมุนไพรประจำตระกูลของเจ้าน่ะมันซ่อนอยู่ไหนบอกข้ามา พาข้าไปเอาไปเอา
ไม่เอา
ให้ไปเอามาสิไปเอา
ของสิ่งนี้เป็นของสำคัญของตระกูลข้าข้าให้ตายข้าก็ไม่บอกเจ้าหรอกจำไว้
ปากแข็งงั้นต้องไปเอา
ไม่เอา
ไปเอาไปเอามานี่นะต้องใช้กำลังนี่นะไม่เคยปราณีไม่เคยปราณี
ไม่เอา ไอ้ผู้ชายสันดานโจรรังแกผู้หญิงไม่มีทางสู้ ดูแขนข้าเป็นรอยช้ำหมดแล้วรอยช้ำใหญ่ด้วยช้ำใหญ่เลย
มึงเป็นแค่รอยช้ำแต่มึงกระทืบกูเกือบตายโอ้ยกูบอกแล้ว ใช่ไหมอย่าให้กูใช้กำลังกูใช้กำลังเมื่อไหร่กูจะเจ็บเมื่อนั้น <laughs> เหลือเชื่อชีวิตกู และแล้วฟ้าก็มีตา สมุนไพรมหัศจรรย์ในที่สุดก็ตกอยู่ในมือของข้าแล้ว <laughs> กูขำตลอดขำไม่มีเหตุผลนะสมุนไพรมหัศจรรย์ใครกินต้องอมตะโดเด ยังไง ถึงจะไม่บอกสุดท้ายข้าก็เจอมันอยู่ดี <laughs> ขำอีกแล้วกูขำไม่เคยมีเหตุผล
เฮ้ยมึงได้สมุนไพรมากับข้าวด้วยเหรอ
กูแอบจิกมาขวดนึงเดี๋ยวกูจะกินให้เป็นอมตะโดเดแล้วมึงคอยดู นี่เสร็จกูละนี่
แต่สมุนไพรเนี่ยต้องผ่านการต้มถึงจะกินได้ถ้ากินผิดวิธีจะเกิดผลข้างเคียงจะทำให้ผู้กินมีอารมณ์ทางเพศกับเพศเดียวกัน
ชิบหายแล้วกู
เสียดายหายไปขวดนึงแต่แค่ขวดเดียวช่างหัวมัน <laughs> ขำอีกแล้วกูไม่เคยมีเหตุผลมีคนที่กูพอใจแล้ว
สงสัยผลข้างเคียงจะทำงานแล้วล่ะ
รู้นะคิดอะไรอยู่
ชะตาตูดมึงขาดแล้วล่ะกูจะกินตูดมึง
ง่วง
มานี่กูรักมึง
จำไว้เลยเจ้าทำอย่างเนี้ยกรรมจะตามสนองเจ้าปล่อยข้านะปล่อยข้า
จะตายยังปากดีอีกอย่างนั้นเหรอวันนี้ต้องชดใช้ให้พ่อของข้า
ปล่อย
<laughs> กูขำไม่มีเหตุผลอีกแล้ว
กูเป็นชายเหนือชายเล่นตูดชาย
<laughs> นับถอยหลังเวลาตายของเจ้าได้แล้วฟงลี่
ข้าเกลียดเจ้าอย่าให้ข้าไขกุญแจไปได้นะไม่อย่างนั้นข้าจะฆ่าเจ้าปล่อยข้านะ
กุญแจห้อยต่องแต่งไม่รู้ตัวเหรอฟงลี่เตรียมตัวตายได้แล้ว
ปล่อยข้า
เอาปืนมาเข้มๆหน่อย
แค่ไม่ไหวระบมตูด
วันนี้จะตายสมใจเด้อ
ฆ่าข้าเลยสิฆ่าข้าเลยข้าไม่กลัวหรอก
ไม่ต้องท้าทาย วันตายของเจ้ามาถึงแล้วตายตาย ตาย ปืนลูกใคร ทำไมมึงไม่ล็อกให้ดี นี่มึงไปเอาปืนเชี่ยอะไรมาให้กูเนี่ย
แอบจิกของลูกมาให้พี่
โอ้โหมีลูกน้องมันมีลูกหมาพึ่งพาเชี่ยอะไรไม่ได้เลยอายเขาไหมเนี่ย
ไม่เคยอายเพราะทำผิดจนชาชิน
แม่งนี่แต่ไม่ช้าก็เร็วแต่ต้องตายแน่ฟงลี่เอาชะตาเจ้าถูกลิขิตมาแค่นี้ ก่อนอื่น ขอ ดูหน้าผากเจ้า
ข้ารู้ว่าต้องมีวันนี้แต่ก่อนที่ข้าจะตาย ข้าขออ่านจดหมายที่พ่อข้าฝากให้เจ้าได้ไหม
ข้าใช้โอกาสเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายอยากทำอะไรก็เชิญตามสบายเลยแต่อย่าให้กูขำนะ <laughs> ขำเมื่อไหร่เลยกูหัวเราะอีก
จดหมายฉบับนี้ พ่อฝากให้อับเบียวด้วย พ่อรู้ว่าถึงวันหนึ่งเขาจะต้องมาแก้แค้น แก้แค้นในสิ่งที่เขาเข้าใจผิดมาตลอดชีวิตเข้าใจผิดว่าตระกูลของเราได้ไล่พ่อของเขาออกไปแต่แท้ที่จริงแล้วพ่อของอาเปียวต่างหากที่ไปขโมยของมีค่าประจำตระกูลของเราไป
เฮ้ย
ทั้งที่เป็นคนที่พ่อไว้เนื้อเชื่อใจมากที่สุด
เฮ้ย
แต่พ่อไม่เคยอาฆาตแค้นเขาแม้แต่นิดเดียว
เฮ้ย
ยังเฝ้ารอวันที่เขาจะสำนึกผิด และกลับมาอยู่กับพวกเราอีกครั้ง
พ่อกูเป็นขโมย
เมื่ออ่านจดหมายฉบับนี้เสร็จพ่อหวังว่าอาเปียวคงจะเข้าใจในตระกูลของเรา
บรรลัยแล้วน่าอายพ่อกูเป็นขโมย เราเข้าใจผิดตลอดเลย นี่ทำไมพ่อเรากระจอกอย่างนี้ไปขโมยของของเขาแล้วเราจะอายดีไหมเนี่ยว่าเขานั่งมองหน้าเราอยู่นั่นไงเขามองหน้าโอ้โหฟงลี่ข้าขอโทษ ฟังนะ ข้าผิดไปแล้ว ข้าไม่เคยรู้เลยพ่อข้าเป็นขโมย ทำไมพ่อข้ามันกระจอกอย่างนี้ ข้าสำนึกผิดแล้วข้าขอโทษได้ยินไหม
ได้ยิน
ข้าจะขอชดเชยให้เจ้า โดยใช้ร่างกายข้าชดเชยให้เจ้า ข้าจะขอเสียสละร่างกายข้าเป็นผัวเจ้าให้เจ้าใช้ขยำขยี้นี่ในตามใจชอบข้าจะรับผิดชอบเจ้า
ไม่
ข้าจะรับผิดชอบเจ้าดูแลเจ้าไปชั่วชีวิต
ถามกูสักคำไหม
กูไม่ถามกูจะเอากูจะเอา
ถามกูไหม
กูจะเอากูต้องเอายอมชดใช้ด้วยร่างกายเอาไปเลยยกให้
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาคืนเดียวนะเว้ย
เอาไปชั่วชีวิตเลย และในที่สุดเมื่อเรื่องราวทุกอย่างลงเอยด้วยดีสมุนไพรมหัศจรรย์ประจำตระกูลก็มาอยู่ณที่เดิมยกเว้นขวดที่ไอ้นั่นเอาไปกินตอนนี้มันเป็นตุ๊ดไปเรียบร้อยแล้ว
พี่เปียวข้าดีใจนะที่ท่านกลับตัวกลับใจได้ไม่ถลำไปมากกว่านี้
ข้าก็ดีใจนะเพราะในที่สุดข้าก็ได้เจ้าเป็นศรีภรรยาคืนนี้ใช้ข้าให้เต็มที่เลยนะ เนื้อ ไง
งั้นก็ทำหน้าที่สามีที่ดีต่อสิ
โอ้จะทำต่อจ้านวดต่อจ้าแผนไทยแผนไทยสับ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 นวดแผนไทยสบายไหมตรงนี้ด้วยได้จ้ะได้จ้ะได้จ้าได้จ้า
นี่ข้างหลังด้วย ตรงนี้ ข้างนี้อีกข้างนี้
โอเคได้จ้าโอ้ใช้กูคุ้มเลยคุ้มเลยกูชีวิต และแล้วผมก็สิ้นลายและคำว่าเจ้าพ่อของผมก็ต้องพ่ายแพ้แก่เจ้าแม่คนนี้แหละครับผู้หญิงอะไรดุเหลือเกินโอ้คิดถูกคิดผิดวะกู นี่สับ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 ไปทั้งตัวแต่คืนนี้จะมั่วถึงเช้าถอนทุน